ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของสรพงษ์ ชาตรี อี พี เจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จับตาย รับบทพร ภาพยนตร์ หักด่านเสือ รับบททรชนมือปราบ ภาพยนตร์ ฟ้ากำหนด ภาพยนตร์ ผู้การเรือเล่ รับบทนาวาโทนาวิน สุรเดช ภาพยนตร์ หกสี่เอี่ยว พยัคฆ์เหนือเมฆ รับบทเรือง ภาพยนตร์ ที่รักเธออยู่ไหน ภาพยนตร์ ปล้นลอยฟ้า รับบทคมกฤช ภาพยนตร์ ไอ้งูเห่า รับบทเรือง ภาพยนตร์ ขุมทองแม่น้ำแคว ภาพยนตร์ นักล่าสลาตัน ภาพยนตร์ สู้สะท้านเมือง รับบทตำรวจ ภาพยนตร์ เนื้อคู่ ภาพยนตร์ ฝน ภาพยนตร์ นักเลงสิบล้อ รับบทวุฒิ ภาพยนตร์ เพชร ลำพะเพิง รับบทเพชร ภาพยนตร์ หยุดโลกเพื่อเธอ รับบทใบ้ ภาพยนตร์ สามล้อสี่ห้า รับบทเล็ก ภาพยนตร์ กัลปังหา รับบทนายใหม่รักหมู่ ภาพยนตร์ ปางรัก รับบทผู้มั่งคั่ง ภาพยนตร์ ไม่ใหญ่อย่าอยู่ รับบทภาส อัมพวา ภาพยนตร์ ตะวันยิ้มแฉ่ง รับบทดวงตะวัน ภาพยนตร์ สาวลมกรด รับบทกรด ภาพยนตร์ ทัพพญาเสือ รับบททัพ ภาพยนตร์ ไกลปืนเที่ยง รับบทจ่าแรม ภาพยนตร์ ครูประชาบาล รับบทครูพงษ์ ภาพยนตร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล่าด่วนนรก รับบทตอง ภาพยนตร์ เหนือฟ้ายังมีเซียน รับบทปลก ภาพยนตร์ เพชรสองคม รับบทเพชร ภาพยนตร์ เปิดบัญชีฆ่า รับบทพี่งัน ภาพยนตร์ นักเลงเรียกพ่อ รับบทพันตำรวจตรีเชิดชัย ธำรงวิทย์ ภาพยนตร์ เสือภูพาน รับบทเสือ ภูพาน ภาพยนตร์ ภูหินร่องกล้า รับบทสมภาร ภาพยนตร์ ลูกสาวพระอาทิตย์ รับบทแย้ม ภาพยนตร์ ฉลามเหล็ก รับบทอันธพาล ภาพยนตร์ ปืนเถื่อน รับบทประอุ ภาพยนตร์ ท้ายิง ภาพยนตร์ เก่ง เฮง โหด รับบทอิน อู่ทอง ภาพยนตร์ ยิงทิ้ง รับบทวุฒิ ภาพยนตร์ มือปราบมหากาฬ ภาพยนตร์ ชนคนโต รับบทตะวันแดง ภาพยนตร์ วายร้ายสี่คิง รับบทสารวัตร ภาพยนตร์ ดวลปืน ภาพยนตร์ สิงห์ต้องสู้ ภาพยนตร์ ลูกทุ่งฮอลิเดย์ รับบทสิงห์ หรือไอ้นาค ภาพยนตร์ แหม่มกะปิ รับบทสหรัฐ ภาพยนตร์ มือปราบทมิฬ รับบทตำรวจ ภาพยนตร์ ขุมทองนรก ภาพยนตร์ มือปราบพญาเหยี่ยว รับบทเจ้าพ่อวังน้ำเขียว ภาพยนตร์ โอตี่ รับบทตำรวจ ภาพยนตร์ มือปืนคนใหม่ รับบทอิฐ ภาพยนตร์ มือปืนผีสิง รับบทปริก ภาพยนตร์ กำนันแหนบทอง รับบทตำรวจ ภาพยนตร์ ตามฆ่า รับบทเกียรติ ภาพยนตร์ สงครามร้อนรัก รับบทอาทิตย์ ภาพยนตร์